ของที่เสิร์ชสั่งมามื้อนี้มีสองกล่องจ้า เสิร์ชตัดสินใจบ่ได้ สามีเสิร์ชก็เลยสั่งมาให้ทั้งสองกล่องเลย ทั้งสองแบบเลย มาเปิดเบิ่งอยู่บ้าน มักแบบใดก็ให้เลือกเอา อันใดที่บ่มักก็สิส่งคืนกลับจ้าเพื่อนๆ มาเบิ่งนำกันจ้าว่าเสิร์ชสิมักแบบใดเนาะ มาตัดสินใจซอยเสิร์ชแหน่เพื่อนๆ เสิร์ชตัดสินใจบ่ได้จ้า สองชิ้น เสิร์ชอยากได้ทั้งเบิด แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะ มันต้องตัดสินใจเอาอันเดียว สามีเสิร์ชเพิ่นว่าอันนี้มันเป็นเม็ดเพชร เพิ่นว่ามันระยิบระยับเกินไป แต่ว่าเสิร์ชคันว่างามเด้ มันเข้ากับโคมไฟ โคมไฟตัวนี้พอดีเนาะจ้าเนาะ เสิร์ชมักทั้งสองแบบ แต่ว่าสามีเสิร์ชเพิ่นมักแบบนี้หลายกว่า เนี่ย เสิร์ชก็เลยตกลงว่าสิเอาอันนี้จ้า แต่ว่าทำใจลำบาก เพราะว่าอันนี้ก็งามเพื่อนๆ ความสูงของมัน 50 50 จ้า 50 คูณ 50 งามบ่เพื่อนๆ มีคนมักนำเสิร์ชบ่ นาฬิกาติดผนังจ้า เสิร์ชกับสามีออกซ่อยกันคนละครึ่ง ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วจ้า เนี่ย สามีเสิร์ชมาเฮ็ดให้แล้วเพื่อนๆ เพิ่นมาเจาะรูให้แล้วเนี่ย เสิร์ชก็เลยได้ห้อยแล้วจ้า ได้ห้อยได้แขวนแล้วเนาะ นี่ฮะ เบิ่งใกล้ๆ เสิร์ชละมักอันหนึ่งอีกพู้นแล้วเสิร์ชอะ อันนี้เสิร์ชก็มักอยู่แต่ว่าก็บ่ปานใดจ้า เสิร์ชว่าอีกอันหนึ่งสิสวยกว่านี้อีก แต่ว่าคือว่าล่ะ เอ้า ในเมื่อสามีมักจ้า แม่นบ่น้อเนาะ เชื่อใจสามีนี่เนาะ เสิร์ชคืออยากเปลี่ยนแท้เนาะ คันสิเปลี่ยนก็สิผิดกันเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ามันได้แพ็คของแล้วจ้า แพ็คอีกชิ้นหนึ่งอะ แพ็คเข้ากล่องแล้ว เตรียมที่สิส่งคืนเนาะ อ่ะ ทำใจจ้า เอาอันนี้ก็เอา